เด้อพี่น้อง เบิ่งนี่ เขาตัดเตยพี่น้อง บ้านผู้เจ้าเคยเห็นบ่เตย เตยเขาสานสาดนะ
สาดปูนอน
เออ เขาสานเสื่อปูนอน เหมือนสาด บ้านข้อยเอิ้นสาด
นี่เด้อ นี่ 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 สามใบเด้อ นี่ นี่ สี่ใบแล้วเว้ย
เบิ่งคนตัด ซบใหญ่ๆ คนไปแล้ว มันเกิดในป่าในดงพี่น้องเอ้ย มาเด้อ จะเบิ่ง หนามกับมาหาหนาม เบิ่งหนามเตยเด้อ สิให้เบิ่งเด้อ เห็นอยู่บ่ หนามมันคักนะ หนามตั้งขึ้น นี่นะ เอาแต่ใบยาวๆ หรือใบสั้นบ่เอา มาหายาวเลยนะ หนามระดับ นะ บ่ได้พอผืนได้ส่ำนี่นี่ ผืนหนึ่งจักใบก็เว้ย ผืนหนึ่งใส่จักใบ 50 ใบ ปะทิโถ มีหนามเลย หนามลบขึ้นลบลง หนามมัน บ่เห็นบ่ นี่กอมันนี่ อยู่ตรงกลางป่าพุ้น มีกอไม้ไล่พุ้น นี่คนตัดเตย เชิงตุงเชิงติงแห้งเลยนะ
บ่ถ่ายเอาตอนเก็บขี้กระตุก